ฉันชื่อแนนค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี มีเรื่องตื่นเต้นอยากมาเล่าให้ฟัง มันเพิ่งเกิดขึ้นกับตัวฉันเองไม่นานมานี้ค่ะ ฉันต้องยอมรับเลยว่า ตัวเองเป็นเด็กที่อาจจะเคยมีปัญหานิดหน่อย มีประสบการณ์กับผู้ชายมาแล้วห้าคน แต่ฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นในยุคนี้ค่ะ แม่ของฉันเลิกกับพ่อแท้ๆ ตั้งแต่ฉันยังจำความไม่ได้ ฉันก็อยู่กับแม่มาตลอด แล้วแม่ก็มีแฟนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนก็เป็นพ่อเลี้ยงที่ดีกับฉันนะคะ ดูแลฉันเป็นอย่างดีเลย แม่มีแฟนใหม่ๆสลับกันไป ฉันก็มีพ่อเลี้ยงสลับกันไปเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งมาเจอพ่อเลี้ยงคนล่าสุดคนนี้ค่ะ เขาดูดีและท่าทางเป็นคนดีมากๆ แม่เลยคบกับเขาได้นานกว่าคนอื่นๆ เราอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวปกติค่ะ ฉันเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหา เวลาไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียน มีแฟนบ้าง ทำงานส่งบ้าง ไม่ส่งบ้าง จนถึงช่วงใกล้สอบปิดเทอม ฉันมีงานวาดรูปที่ต้องส่ง แต่ก็วาดไม่ทัน งานมันเยอะมาก จนฉันต้องขอให้พ่อเลี้ยงช่วยค่ะ พ่อเลี้ยงใจดีมากค่ะ เขายินดีช่วยฉัน แต่มีข้อแม้หนึ่งข้อ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ คิดว่าเขาอาจจะอยากได้อะไรบางอย่างเป็นการตอบแทน
วันหนึ่ง แม่ไม่อยู่บ้าน เพราะไปทำธุระกับเพื่อน พ่อเลี้ยงก็บอกให้เราอยู่ดูแลบ้าน และทำงานกันให้เสร็จ วันนั้นเป็นวันหยุด เราสองคนก็ช่วยกันวาดรูปส่งครู งานมันเยอะมากจริงๆ พ่อเลี้ยงก็แซวฉันว่า อยู่โรงเรียนได้เรียนบ้างไหมเนี่ย ฉันก็ตอบไปว่า ก็เรียนบ้าง แต่ไม่เข้าใจ เราคุยกันไปตามปกติค่ะ จนกระทั่งงานใกล้จะเสร็จแล้ว พ่อเลี้ยงบอกฉันว่า อย่าลืมนะว่าพ่อเลี้ยงอยากได้อะไร ฉันก็ถามกลับไปว่า อะไรหรอคะ ฉันพร้อมจะให้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะเขาช่วยทำจนงานจะเสร็จทั้งหมดแล้ว พ่อเลี้ยงบอกว่า เดี๋ยวก็รู้เองแหละ รองานเสร็จก่อน เราคุยเล่นกันไปเรื่อยๆ พ่อเลี้ยงถามว่าฉันมีแฟนมาแล้วกี่คน ฉันก็บอกไปว่าจำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีแฟนแล้ว เขาก็ถามต่อว่าเคยจับมือแฟนไหม ฉันก็ตอบว่าก็ต้องมีบ้างเป็นปกติ เขาก็ถามอีกว่าที่กลับดึกๆหลายวันนี่ไปบ้านแฟนมาหรือเปล่า ฉันก็บอกว่าก็ไปค่ะ แต่ไปทำงาน เขาก็ถามต่อว่าทำงานอะไรหรอ ฉันก็บอกว่าทำงานส่งอาจารย์นี่แหละ เขาก็ถามว่า เคยออกกำลังกายกันหรือยัง ฉันก็เริ่มสงสัยว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ก็ตอบไปว่ายังไม่เคยค่ะ เขาถามย้ำอีก ฉันก็ตอบตามใจเขาไปว่า เคยแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า แบบนี้ก็เป็นแล้วสิ ฉันได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ พอทำงานเสร็จ ฉันก็เหนื่อยมาก เลยจะขอไปนอนพัก พ่อเลี้ยงก็บอกสิ่งที่เขาอยากได้ นั่นคือ ช่วยออกกำลังกายเป็นเพื่อน ฉันตกใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงดี พ่อเลี้ยงบอกว่า ถ้าไม่ให้จะฉีกงานทั้งหมดทิ้ง ตอนนั้นเขากำลังจะฉีกงานของฉันจริงๆ ฉันเลยยอมทำตามที่เขาขอ เพราะไม่อยากให้งานต้องเสียเปล่า พ่อเลี้ยงจึงสอนท่าออกกำลังกายต่างๆ ให้ฉัน เช่น ท่าบริหารกล้ามเนื้อแขน หน้าท้อง และสัดส่วนต่างๆ เขายังช่วยจัดท่าทางให้ถูกต้องอีกด้วย เราออกกำลังกายกันอย่างตั้งใจ ฉันรู้สึกดีมากที่ได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างจริงจัง
ฉันยอมรับว่าตอนนั้นฉันรู้สึกดีในระดับหนึ่ง เพราะไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้มานานแล้ว และตอนนี้ก็โสดด้วย พ่อเลี้ยงก็ทำทุกอย่างให้ฉัน เหมือนที่แฟนเก่าของฉันเคยทำ ฉันก็มีอาการเหนื่อยและหอบ พ่อเลี้ยงรู้ทันทีว่า ฉันก็อยากให้เขาช่วยจัดหนักจัดเต็มกับการออกกำลังกาย เขาก็จัดหนักจัดเต็มให้กับฉันค่ะ เราออกกำลังกายกันจนเสร็จ ฉันไม่คิดว่าการออกกำลังกายบริหารสัดส่วนแบบนี้ พ่อเลี้ยงจะเก่งขนาดนี้ พอแม่กลับมาทุกอย่างก็เงียบหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เวลาที่มีโอกาส พ่อเลี้ยงก็จะมาพาฉันออกกำลังกายบ่อยมากๆ ฉันคิดว่านี่แหละจะทำให้ฉันหุ่นดี สุขภาพดี และได้ผ่อนคลายไปในตัว จนทุกวันนี้การออกกำลังกายแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติของฉันกับพ่อเลี้ยงไปเลยค่ะ